ตัดที่วะ
วันนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้วเว้ย ทำได้เพราะว่าอะไร
จับเฮ้ยเฮ้ยสวยป่ะ แต่ใครแบร์แท้หรือเปล่าแท้นะ เงี้ยว เล็กเดียว เล็ก ฮึบ เปลี่ยนมุมมาปึ๊บ แง่
เป็นไงคะ
เออนี่ไงกว่า
เลยเลย
จักรแล แง่ไม่ได้ เออ ได้ไหมไม่ได้ ไม่เข้า
น่าน
ไม่ได้ ไม่ได้
แล้วหนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้เงี้ยได้ ทำไมไปโอ้อ่อนแอจริงๆไอ้ขาเนี่ย
ทำไมวะ
เฮ้ยได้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 
เนี่ยดูดิน่าเกลียดชิบหายเลย หนีบได้ทั้งตัวและหัวใจแม่งเสือกกระแทกหล่น
นี่ทั้งตัวและหัวใจแล้วก็เหวี่ยงไป
อันเนี้ย อย่างเงี้ยแม่งก็ยังร่วงอีกนะดูเด็
เหวี่ยงเข้าไปเลย
มันต้องเหวี่ยงเข้ามาแบบ
หยอดช้าๆเดี๋ยวเหรียญหมดก่อน
มาโอ้โหกวนตีนแล้วเนี่ย
หยอด
สีชมพูน่าเล่นเอาตัว
โอเค
ต้องสู้เลือดนักสู้ เลือดนักสู้
เลือดนักสู้เลือดนักสู้ เออ
เห็นเปล่า ไม่ไหวแล้วนะ ชมพูมาเลยชมพูชมพูอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
เล่นเล่นเหวี่ยงขอบตู้มาแล้วแหละ
ไม่ได้เลย
เขาเรียกว่ารวยอันนี้รวยคีบทิ้ง
คีบทิ้งคีบขว้างอยู่เนี่ย
คีบทิ้งอะไรคนรวยเห็นไหมคนรวยคีบทิ้ง
คีบทิ้งคีบขว้างกันไป
อันนี้ชัวร์แล้วอันนี้เอาชมพูนี่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงรอเลยนะ
ได้เลยนะ
เนี่ยเหรียญไป500แล้ว500แล้ว เอาชมพูเลยเล็งแม่นๆนะเล็งแม่นๆนะ เล็งแม่นๆนะ ฮึบ แข็งๆเลยเห็นไหมแข็งๆเลยเห็นไหมบอกแล้วเห็นนะแข็งๆเลย
เดี๋ยวรออีกมันจะต้องแข็งอีก
บอกแล้วแข็งๆเลย พอแล้วไปหยอดแล้วอีกไม่ต้องหยอดอยากเนี่ยอย่างดื้ออย่างดื้อ
ก็อยากให้มันโดน
ดูเฮ้ย อึ๊บ
เห็นป่ะ
เพื่อมันเหวี่ยงเข้าไง
เออใช่เลยเนี่ยตัวหงายกำลังน่ารัก
ต่อให้ได้ไว้เจ้าสีฟ้าให้ได้ไหม
เผื่อมันได้ เหรียญมันยังเยอะ
เหรียญยังเยอะครั้งนี้ฝีมือบ้างฝีมือดูว่ามีของแถมป่ะ ไอ้ที่ถือได้มาแล้วนะ <laughs> มาสีฟ้ามา กลับบ้านด้วยกันมาเร็ว
น่าจะเป็นคู่กันนะ
กลับบ้านด้วยกันเร็ว
เขาบอกว่ามันเป็นคู่กันหรือเปล่า
<laughs> นี่ไงมันบอกเป็นคู่อยู่ข้างใน ก็เลยคลิปมันเปื่อย
หลังสิทธิ์มันลาย
<laughs> หนาโชว์เนี่ย อันนี้นะฝีมือตู้รอบนะ50รอบนะ
ไม่ต้องไปบอก
มาหันตูดมาดูดิ ดูงานอันนี้ของแท้แน่นอนนะ หมดไปนะกับตู้รอบคอสโมบายบาย ที่นี่นะมีพอครบ500มีแถมอีกตัวแล้วเนี่ยโอ้โหสรุปได้2ตัว